ถัดมาครับคุณครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หัวข้อที่ สิบแปด นะครับ เป็นเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านั่นเองนะฮะ เอาบอกก่อนนะครับว่าเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเอาจริงอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ถูกป่ะมันเป็นบทที่แบบว่าค่อนข้างจะมีทฤษฎีเยอะนะครับคำนวณเนี่ยไม่คิดว่าไม่มีเลยนะครับทั้งหมดเลยนะแต่ว่าแต่ว่ามันจะมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับคือเรื่องของการเกิดปรากฏการณ์ polarize นะครับหรือว่า polarization นั่นเองนะซึ่งออกข้อสอบมานะครับนะในปีอันนี้จะเป็นปี หกสิบห้า นะครับออกข้อสอบมาแล้วก็เรื่อง polarization เนี่ยน่าจะยากสุดแล้วนะครับในหัวข้อนี้ที่เราจะเรื่องการถามตรงๆวิทยุเนี่ยใช้ทำอะไรเป็นยังไงวิทยุมีใช่ไหมมีไมโครเวฟไล่เป็นอ่ะไล่ไล่เป็นถูกไหมฮะไล่เป็นนะครับวิทยุมีตัวของ <laughs> อะไรวะเนี่ยไมโครเวฟนะครับมีอินฟราเรดนะครับมีแสงมี ยู วี นะฮะอัลตราไวโอเลตถูกไหมมีตัวของ เอ็กซเรย์แกมมาหวังว่าจะไม่ลืมใครนะครับก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ตัวทำนองนี้นะครับเริ่มกันดีกว่าครับมาข้อที่ สิบแปด ครับบอกว่านักเรียนคนหนึ่งนะมีแผ่นโพลารอยด์นะครับที่เราอะทราบแนว polarize เนี่ยหนึ่งแผ่นเราทราบแนว polarize ของเขานะครับหนึ่งแผ่นสมมตินะสมมติแนว polarize ที่ทราบเนี่ยเป็นแนวนี้ได้ไหมฮะเขาว่าแนวนี้ที่ทราบคือว่ามันมันจะปล่อยให้แสงในแนวนี้ผ่านไป get ปะได้ไหมครับแบบนี้เนาะยังไงต่อครับและแหล่งกำเนิดแสงนะครับที่เราไม่ทราบแนว polarize คือไม่รู้ว่าตอนเนี้ยฮะไอแหล่งกำเนิดแสงตัวเนี้ยเวลามันปล่อยมาเนี่ยแสง polarize เป็นยังไงคือ polarize คืออะไร polarize คือแนวการสั่นโอเคไหมแนวการสั่นนะครับก็คือเราต้องรู้นะเวลาแสงเนี่ยจริงๆมาจริงแล้วนะครับมันจะมีตัวของสนามแม่เหล็กสนามไฟฟ้าใช่ไหมครับมาด้วยกันเนาะแล้วก็โอ้มั่วมากนะแสงแสงจริงธรรมชาติเนี่ยมั่วมากนะแบบมั่วมากเลยนะเป็นแสงที่ต้องบอกว่ายังไม่ polarize โอเคปะได้ไหมครับจากนั้นยังไงต่อครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาอ่ะจะเอามาเข้าไอตัวผ่านแผ่นโพลารอยด์ตัวนี้ไปได้ไหมเขาเนี่ยจึงคิดวิธีการทดลองครับเพื่อหาแนว polarize ของแสงดังกล่าวคืออยากหาแนว polarize อยากอยากรู้ว่าตอนเนี้ยที่แสงมันส่องออกมาครับมันมีสนามมันมีแบบสนามต่างๆเปลี่ยนแปลงแนวไหนอย่างนี้ไหมเนี่ยคือถ้าเกิดอย่างแนวเนี้ยมันจะผ่านได้จริงปะถูกไหมถูกไหมอย่างนี้นะแต่ก็มันสั่นแนวเนี้ยแนวเนี้ยมันจะผ่านไม่ได้จริงปะใช่ไหมครับถูกไหมแบบเนี้ยเออเขาสนใจวิธีการทดลองเขาเป็นดังเขาว่าเดี๋ยวเขาอ่ะฉายแสงให้เคลื่อนที่ในทางบวก Z ก็คือแกนนี่แหละเนี่ยฉายออกมาเงี้ยผ่านแผ่นโพลารอยด์ครับซึ่งอยู่ในแนวขนานกับระนาบ เอ็กซ์ วาย ดังภาพคือตามนี้เลยแล้วสังเกตความสว่างของแสงในขณะที่หมุนแผ่นโพลารอยด์รอบแกน Z อย่างช้าๆหาตำแหน่งมุมที่ทำให้มองเห็นแสงมีความสว่างมากที่สุดถามว่าวิธีข้างต้นเนี่ยครับจะสามารถใช้ในการหาแนว polarize ของแสงได้หรือเปล่าเพราะเหตุใดเออคำตอบคือได้นะครับต้องตอบว่าได้อยู่แล้วเพราะอะไรครับคืออย่างที่บอกครับเวลาแสงตัวนี้มันออกมาเป็นแสงเนี่ยคือเราไฟนี้ฮะไฟนี้ฮะแสงเราเนี่ยเป็นแสง polarize โอเคไหมครับฟังพี่ชัดนะครับเอ่อคำว่าแสง polarize แปลว่ามันมีแกนเนี่ยมีแกนการสั่นแค่แกนเดียวทันไหมถ้าแสงไม่ polarize จะมีหลายแกนแสงแสงจริงในโลกจริงนะครับอันนี้เป็นแสงไม่ polarize โอเคปะแต่ ครับถ้าเป็นแสง polarize จะมีการสั่นแค่แกนเดียวเท่านั้นแกนไหนไม่ทราบแต่มีแกนเดียวโอเคปะเนี่ยอาจจะสั่นอย่างเงี้ยหนึ่งแกนก็ได้ได้ไหมที่ว่านี่คือคลื่นนะฮะเป็นคลื่นอ๋อแล้วโทษเป็นตัวของการเปลี่ยนแปลงสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กทำนองเนี้ยนะครับอ่ะคือมาหนึ่งอันว่าง่ายๆนะทีนี้ทีนี้ทีนี้ครับดูต่อนะดูต่อนะครับก็คือว่าเขาถามว่าเราเนี่ยจะหาแนว polarize ของแสงได้หรือเปล่าวิธีการทำก็คือว่าเราเราหาได้เราหาได้นะครับจริงๆเนี่ยไม่ได้ยากเลยสมมติสมมตินะสมมตินะครับว่าตอนเนี้ยแนว polarize ของแสงที่ออกมาตรงนี้ครับมันอาจจะอยู่แนวประมาณนี้เอาไม่รู้จะวาดได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าอย่างที่ว่านะ iPad มันก็มีขีดจำกัดนิดนึงเนาะสมมติมันอยู่แนวนี้แนวนี้นะลองดูไหมลองดูลูกลองดูโหแหลมเปี้ยวเลยพอได้ไหมอ่ะได้นะเนี่ยมามามาแนวเนี้ยก๊อปวางเลยครับรออะไรฮะเราลูกนักก๊อปซะด้วยซีใช่ไหมไปครับก๊อปวางครับก๊อปวางอ่าได้ไหมเฮ้ยเริ่มสวยเริ่มสวยป่ะสมมติตอนนี้ครับเวลาแสงมันมาเนี่ยมันเป็นแสง polarize ใช่ไหมมันมาแนวนี้มันมาแนวนี้นะเห็นไหมถ้าแสงมาแนวนี้ครับมันผ่านไม่ได้มองเห็นป่ะเหตุผลที่ผ่านไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้มันเจอกับไอตัวของแผ่นกั้นน่ะแผ่นกั้นมันจะกั้นแสงไว้โอ้โหนี่ชัดเจนว่าเบี้ยววะเนี่ยถูกไหมมันจะกั้นแสงไว้ครับมันผ่านไม่ได้แต่ครับแต่นะครับเขาบอกว่าเราสามารถหมุนแผ่นโพลารอยด์ได้ดิใช่ปะเราก็ค่อยๆหมุนแผ่นโพลารอยด์ไปเรื่อยครับถ้าหมุนไปเรื่อยๆครับจนหมุนได้เก้าสิบองศาปุ๊บเกิดอะไรขึ้นเวลาหมุนเก้าสิบองศาแผ่นที่ว่าของเราตัวนี้ครับมันจะมาตั้งฉากอ๋อต้องอย่างนี้มันจะมาปล่อยอยู่ในแนวเดียวกันกับแสงที่ออกมาแล้วจริงไหมถ้าอยู่แนวเดียวกันแล้วครับถือว่าแสงผ่านได้ไหมแสงผ่านได้ครับจบงานไหมจบงานครับตามทันไหมฮะงั้นแบบนี้ครับเราแค่ส่องไปอ่ะสมมตินะสมมตินะถ้าตอนแรกครับเราตั้งนี่เลยเนี่ยแล้วแสงมาแบบนี้แสงจะผ่านไม่ได้เลยมันจะมืดตึ๊บเลยโอเคปะค่อยๆหมุนไปเรื่อยครับเราจะเริ่มเห็นแสงแล้วแสงเริ่มสว่าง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 หมุนถึงจุดจุดหนึ่งปุ๊บปั้งสว่างเต็มที่เลยอันนี้แหละครับแนว polarize ของแผ่นของเราตัวเนี้ยแผ่นโพลารอยด์ของเราเนี่ยฮะจะเป็นแนวเดียวกันแล้วกับแสงที่ออกมาเราจะรู้แนว polarize ของแสงที่ออกมาได้ตามทันไหมครับนะอันนี้คือสิ่งที่เขาบอกเนาะงั้นคราวนี้ต้องตอบว่าก็ต้องตอบว่าได้นะครับเพราะว่าขณะที่แสงมีความสว่างมากที่สุดใช่ไหมจะระบุได้ว่าแนว polarize ของแสงเนี่ยอยู่ขนานนะครับกับแนว polarize ของแผ่นโพลารอยด์พอดีได้ไหมครับอย่างเงี้ยเรียกขนานกันจริงไหมอันเนี้ยเรียกแนว polarize ของแสงใช่ไหมอันเนี้ยเรียกแนว polarize ของแผ่นโพลารอยด์มันต้องขนานกันตามทันไหมครับถ้ามันตั้งฉากกันเนี่ยแสงทะลุผ่านได้ไหมไม่ได้โอเคนะครับเนี่ยก็จะมีเรื่องของการเกิดเอ่อ polarization เนี่ยครับที่ขอเน้นไว้หน่อยว่าเป็นข้อยากหนึ่งข้อเนาะผ่านไปสำหรับข้อที่สิบแปดที่เหลือไม่มีอะไรมากนะครับคุณครับเป็นทฤษฎีธรรมดาธรรมดานะครับอ่ะข้อที่สิบแปดก็ผ่านไปทำนองนี้ไปต่อครับ